Camry ครับ เอ ซี วี สี่สิบเอ็ด ปี สองพันสิบ ครับ มีอาการเวลาสตาร์ทเนาะมันจะมีอาการสำลัก อ่าก็คือเครื่องเดินไม่เรียบ แล้วก็ตอนที่จะเร่งแซงขับอยู่ เก้าสิบ จะเร่งแซงไปหา หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มันจะขึ้นไม่ค่อยได้เหมือนไม่ไม่ค่อยมีแรงงั้นอาการสำลักตอนที่สตาร์ทแล้วก็รอบเดินเบาเนี่ยที่เครื่องยนต์เดินไม่เรียบเนี่ย สิ่งนี้ทำให้ต้องเข้ามาตรวจเช็ค สิ่งที่เราเช็คเจอก็คือลักษณะงานของเราเนี่ยเราจะเช็คเรื่องของหัวฉีดเนาะเช็คเรื่องของอากาศเนาะแล้วก็เช็คเรื่องของไฟเนาะ หัวฉีดครับทั้งสี่หัวฉีดฉีดน้ำมันเท่ากันปริมาณเท่ากันไม่มีการรั่วครับ ถือว่าหัวฉีดปกติฉีดน้ำมันได้ครับ ต่อมาเรื่องของอากาศครับจะมีท่ออากาศหลายจุดที่สังเกตว่าเกิดการแตกและทำให้อากาศเข้าห้องเผาไหม้ได้โดยที่ไม่ได้ผ่าน แมป Sensor อันนี้ก็จุดนี้นะเพราะว่าอากาศเขาจะให้ไหลเข้าแค่ทางเดียวเมื่อไหร่แอบเข้าทางอื่น และจะทำให้ แมป Sensor เนี่ยไม่สามารถจับค่าอากาศปริมาณของอากาศเนาะที่วิ่งเข้าห้องเผาไหม้ได้ก็คือมีอากาศรั่วเข้าห้องเผาไหม้ เรื่องต่อมาโอ้โหเสียงเครื่องดังมากมอไซค์เอ่อเรื่องต่อมาก็คือเรื่องไฟไฟเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าหัวเทียนเนี่ยมีการฉ่ำน้ำมันแล้วก็มีการสึกหรอไปบ้างแล้วเพราะว่าใช้งานมาเป็นหลักแสนกิโลเพราะว่าคันนี้ระยะ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หัวเทียนก็จะมีสั้นไปบ้างแต่หัวเทียนเองก็โดนกวนโดยเกลียวของหัวเทียนนะครับจะมีคราบน้ำมันเยอะก็จะไปกวนการเคลื่อนที่ของไฟเหมือนกันครับ อากาศมีปัญหา ไฟมีปัญหาอีกจุดหนึ่งก็คือตัว ซ็อกเก็ตของคอยอาจจะมีปัญหาก็คือกิ๊บล็อกเนี่ยล็อกไม่แน่นและตัวเขาเองมีการแตกเวลากดย้ำเข้าไปเนี่ยมันกดได้ไม่สุด ถึงสุดในบางปลั๊กในบางซ็อกเก็ตเนาะก็จะมีปัญหาเรื่องของการ คงสภาพอยู่เวลารถเกิดการสั่นเนี่ยมันเกิดการถอนตัวและสูบสี่ก็คือเกิดการแตกงั้นซ็อกเก็ตตัวเนี้ยมันแตกทำให้ไฟจ่ายไปที่คอยได้ไม่ดีครับรถคันนี้สามารถสรุปได้อย่างนี้ฮะ การสำลักที่เกิดจากอากาศรั่วและการสำลักที่เกิดจากไฟที่จ่ายไม่ดีครับงั้นถ้าเกิดเราทยอยแก้ตรงจุดแล้วก็ ตรวจเช็คทุกระบบไม่ทิ้งระบบใดระบบหนึ่งไว้มันจะทำให้งานออกมาได้ดีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ โย่